พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาฟังทางนี้ เข้าไม่ไม่สดสดๆจากวัดโนนงิ้ว <laughs> ใกล้เข้ามาแล้วเด้อสำหรับบุญประจำปี ทอดเทียนโฮม สืบห้อยตาว่าห้อยปู ยี่สิบเอ็ด กันยานี้ เชิญพี่น้องมาเอาบุญน้ำกันเด้อพาลูกพาหลานมาเอาบุญ มาบ่มากะลากคอมันมาโลด <laughs> มาเบิ่งการแข่งขันกลองแง้วโบราณชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเบิ่งการแข่งขันเดียวแค้นประเภทเยาวชนมวลมวลเด้อพี่น้อง หมอแค้นน้อย เป่าดีมวนคักขนาด มวนมวนมวนหลายบ่ป้อนใส่แต่เสาบ้านเท่านั้นล่ะ <laughs>
เจ้าทองทำนากับแม่วันนั้นสายแท้รอแม่ไม่เห็นมา
ยังยังบ่เบิดแค่นี้ ยังมีการประกวดขับฮ้องสรพันธ์ประเภทเยาวชนและประชาชน เสียงมวลนวลหู โอ้ยคือพ่อสมัยห้องสรพันธ์จีบหลวงพ่อเด้ กาเอ้ยกาเว้าวอน <laughs> หลวงพี่นอนหลับไปเนาะ <laughs> งานนี้ต้องมาให้ได้ดอ พี่น้องเอ้ย
เสียงกลองดังลั่นสรพันดังมาเป็นสัญญาณให้ว่าศาสนายังอยู่ยัง
กำหนดการจัดงานวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีห้อมบุญพี่น้องทั่วสารทิศ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีเปิดงานบุญประจำปี เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีเปิดการแข่งขันทุกประเภท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีแห่ถ้วยพระราชทานจากเทศบาลมายังวัดโนนงิ้วเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีมอบถ้วยพระราชทานรับของที่ระลึกเป็นเสร็จพิธีติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงท่านได้ที่พระครู่ปลัดอรรถสิทธิ์อริยเมธีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือที่สำนักงานวัดโนนงิ้วโทร ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า สอง หกหกเก้าเก้า ได้ยินแล้วก็เฝ้าจดใส่แจฝาไว้เด้อพี่น้องเอ้ยสองหนึ่งกันยาสองหนึ่งกันยาอย่าลืมเด้อ
พระครูประหลัดอรรถสิทธิ์ยังคงเมตตาเสริมสร้างการศึกษาสร้างคุณค่างามล้ำเป็นศูนย์อบรมศูนย์กลางทางวัฒนธรรมมรดกคุณคำสู่ลูกสู่หลานด้านภูมิปัญญา